สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะนำคำถามที่เพื่อนๆหลายท่านนะครับถามกันเข้ามาว่าการลงทุนเปิดร้านข้าวสารเนี่ยครับเราต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายแบบคร่าวๆนะครับให้ฟังนะครับเอ่ออย่างผมเปิดร้านข้าวสารเองนะครับร้านจำหน่ายข้าวสารเนี่ยมีอยู่หลายปัจจัยที่มีส่งผลต่อการลงทุนของเรานะครับเช่นทำเลที่ตั้งนะครับเราจะเลือกสินค้าชนิดที่เรานำมาขายยังไงค่าเช่าสถานที่อยู่เท่าไหร่นะครับการตกแต่งร้านแบบไหนแล้วก็อุปกรณ์ร้านโต๊ะเก้าอี้ตู้ชงอุปกรณ์จัดวางนี้แล้วราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือสื่อการตลาดการโฆษณาการทำป้ายการทำโปรโมชั่นการ ถ้าจ้างพนักงานก็ต้องดูเรื่องของเงินเดือนของพนักงานที่ขายด้วยนะครับรวมถึงค่าน้ำค่าไฟค่าจัดการบัญชีค่าจัดการภาษีซึ่งผมเองนะครับ set up เรื่องงบประมาณการลงทุนร้านข้าวสารคร่าวๆนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทถึง สามแสน บาทก็ขึ้นอยู่กับขนาดของร้านค้านะครับทำเลที่ตั้งหากเป็นร้านขนาดเล็กหรือมีขายของชำด้วยขายข้าวสารด้วยก็ลงทุนไม่มากนักนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทสต็อกของได้ในระดับหนึ่งนะครับส่วนร้านที่ขยายหรือต้องอยู่ในทำเลที่คนหนาแน่นนะครับอาจจะต้องลงทุนสูงเรื่องของสต็อกของให้เยอะๆมีหลากหลายสินค้าหลากหลาย เอส เค ยู นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความสนใจนะครับหาก ยังไงก็ดีนะครับต้องศึกษาและวิเคราะห์แผนการลงทุน การประเมินความ ค้า ครับสวัสดีครับเป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าการเปิดร้านข้าวสารน่ะคลิปที่แล้วผมแนะนำไปว่ามีต้นทุนเท่าไหร่ วันนี้ผมจะพามาดูว่าสามชนิดข้าวสำคัญที่ควรมีขายในร้านข้าวสารที่จะเปิดร้านมีอะไรบ้างนะครับตัวแรกนะครับคือข้าวหอมนะครับข้าวหอมมะลิข้าวหอมปทุมข้าวพื้นนุ่มข้าวหอมควรมีจำหน่ายอยู่ที่ร้านนะครับยิ่งหลากหลายยิ่งทำให้ลูกค้ามีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างของผมเองมีข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้นะครับข้าวหอมปทุมแล้วก็ข้าวพื้นนุ่มนะครับตัวที่สองนะครับจะเป็นข้าวขาวข้าวขาวหรือข้าวแข็งกลุ่มพวกข้าวเสาให้ข้าวที่มีความหุงขึ้นหม้อนะครับตัวนี้จะมีกลุ่มลูกค้าที่นิยมเช่นกันนะครับอย่างเช่นกลุ่มแรงงานต่างด้าวหรือว่าจะเป็นกลุ่มผู้บริโภคในภาคกลางนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับข้าวหอมข้าวขาวไปแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับควรมีขายเป็นอย่างมากสำหรับร้านข้าวนะครับทำขนมก็ได้แล้วก็หุงเป็นรับประทานกับกับข้าวก็ได้นะครับเป็นตัวสินค้าขายดีมากนะครับยังไงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วผมจะพามาแนะนำว่าเปิดร้านข้าวสารทำยังไงอีกนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ ครับสำหรับสองคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็ได้มีการพูดถึงไปแล้วนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของต้นทุนการเปิดร้านจำหน่ายข้าวสารนะครับเรื่องที่สองก็คือชนิดข้าวสารที่จะนำมาจำหน่ายในร้านข้าวสารนะครับวันนี้นะครับมีอีกข้อสำคัญที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือเรื่องการเลือกทำเลสำหรับการเปิดร้านจำหน่ายข้าวสารนะครับข้อที่หนึ่งนะครับต้องเลือกทำเลที่มีแหล่งคนพลุกพล่านแหล่งหมู่บ้านแหล่งร้านอาหารนะครับเพื่อให้เกิด traffic นะครับคนเห็นร้านของเราจะได้แวะเข้ามาซื้อเพราะอะไรนะครับข้าวสารมีการใช้ประจำวันทุกวันต่อเนื่องนะครับล้วนแล้วแต่เป็นอุปโภคบริโภคที่สิ้นเปลืองและใช้หมดไปเพราะฉะนั้นอยู่ในแหล่งชุมชนก็สำคัญนะครับข้อที่สองนะครับทำเลที่ตั้งต้องมีสถานที่จอดรถนะครับปัจจุบันนะครับผู้บริโภคให้ความสำคัญเรื่องสถานที่จอดรถจะซื้อของที่ไหนจอดรถต้องสะดวกสบายเพราะว่าข้าวสารมันมีปริมาณหนักนะครับต้องจอดรถมาขนยกขึ้นไปนะครับอีกสำคัญหนึ่งก็คือ การที่จะต้องมีพื้นที่จอดรถสำหรับรถมาโหลดของลงของนั่นเองนะครับผมอีกประการสำคัญข้อที่สามข้อนี้ก็สำคัญมากๆเช่นกันก็คือการ survey การดูว่าในละแวกที่เราจะเปิดร้านทำเลมีคู่แข่งหรือมีร้านค้าใกล้เคียงมีห้างสรรพสินค้ามีมินิมาร์ทมี ศูนย์จำหน่ายข้าวสารอะไรคล้ายๆเราไหมเพื่อที่จะวิเคราะห์ดูว่าระยะห่างที่เราจะเปิดไกลแค่ไหนไม่แย่งลูกค้ากันหรือมีโอกาสการแข่งขันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมไว้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะผมจะนำข้อมูลดีๆมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการเปิดร้านข้าวสารนะครับผมติดตามได้เลยนะครับผมจะนำข้อมูลดีๆมานำเสนออย่างต่อเนื่องเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับมาแล้วนะครับวันนี้ผมพามาดูการขนส่งสินค้าข้าวสารส่งตรงถึงครัวคุณนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้คุณปู่อึดถึกทนไฮลักซ์ฮีโร่เฮอร์คิวลิสนะครับวันนี้ก็มีลูกค้านะครับออเดอร์นะครับข้าวขวัญสุรินทร์บรรจุ สิบห้า กิโลนะครับในละแวกใกล้เคียงนะครับไม่เกิน ห้า กิโลผมเองก็จะต้องขับรถไปส่งของเองนะครับน้องๆก็ขึ้นของให้อย่างเข้มแข็งนะครับเนื่องจากระยะใกล้นะครับเราก็ใช้รถที่เรามีนะครับ standby ไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ